ผมชื่อนัทนะครับนัทเพียรเพิ่มสมบัติครับเล่นเป็นบอส ครับผมชื่อมินนะครับ ครับผมชื่อโอนะครับ โพลิภาครับ
ค่ะเบนค่ะ
หวังว่าซีซั่นสองมีอะไรแบบแซ่บๆเด็ดๆบ้างฮะ มีการส่งไม้ต่อไปเรื่อยๆดีครับ ก็ซีซั่นสองนะครับ นอกจากคู่จิ้นของซีซั่นแรกไว้กับตันเงินออกัสแล้วก็จะมีอ่าณมิน แล้วก็โอ๊ตมาวิน โอ๊ตกับเปอร์นะฮะครับผม เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ ใช่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะอ่ะแก๊งต่อไปยังไงครับเจเจ
คู่ แต่คู่ต่อไปนี่เขามาเป็น